คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า consciousness ที่แปลว่าสำนึกหรือความสำนึกรู้นั้น มันคือสิ่งที่สร้างความเป็นจริงต่างๆในชีวิตของคุณ ขอเพียงแค่คุณนั้นเปลี่ยนความสำนึกรู้ได้ คุณจะสามารถบรรลุทุกผลลัพธ์ในชีวิตที่คุณต้องการได้ คุณจะสามารถเสกทุกสิ่งที่คุณปรารถนาได้โดยง่าย เหมือนมีเวทมนต์ อีกสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากก็คือ Naville Goddard ได้อธิบายไว้หลายครั้งว่า ไม่มีพระเจ้าที่อยู่บนสวรรค์ พระเจ้าจึงไม่ดำรงอยู่และไม่มีตัวตน ตามที่ผู้คนทั่วไปนั้นเข้าใจ แต่ความสำนึกรู้ของคุณนั้นคือพระเจ้าที่อยู่ภายในตัวคุณ และความตระหนักรู้นี้จะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระจากความเชื่อเดิมๆ และสามารถช่วยให้คุณเสกชีวิตที่คุณต้องการได้ ข้อหนึ่ง I am ฉันเป็น ทุกสิ่งเมื่อถูกยอมรับแล้วจะปรากฏชัดโดยแสงสว่าง เพราะทุกอย่างที่ปรากฏชัดนั้นก็คือแสงสว่าง แสงสว่างที่กล่าวนี้ก็คือความสำนึกรู้ของเรานั่นเอง ความสำนึกรู้คือความเป็นจริงหนึ่งเดียว แต่มันแสดงออกมาในหลากหลายรูปแบบ หรือว่าหลายระดับของการรับรู้ แม้ว่าเรานั้นจะมองเห็นการแบ่งแยก แต่แท้จริงแล้วความสำนึกรู้ไม่เคยถูกแบ่งแยก ไม่มีช่องว่าง ไม่มีการแยกตัวที่แท้จริง คำว่าฉันเป็นหรือว่า I am นั้นไม่สามารถแบ่งแยกได้ เราสามารถมองตัวเองว่าเป็นคนรวย คนจน ขอทาน หรือแม้แต่โจรก็ได้ แต่จุดศูนย์กลางความเป็นตัวของเราก็จะยังคงเดิมเสมอ ไม่ว่าเราจะคิดถึงตัวเองในแง่มุมใดก็ตาม จุดศูนย์กลางของทุกสิ่งมีเพียงหนึ่งเดียวก็คือ ฉันเป็นหรือ I am ที่แสดงตัวเองออกมาในรูปแบบที่หลากหลาย แต่แท้จริงก็ยังคง ฉันเป็นอย่างที่ฉันเป็น คำว่าฉันเป็นนั้นคือการนิยามตัวเองของสิ่งสูงสุด เป็นรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันเป็นคือสาระสำคัญแรกของทุกสรรพสิ่ง คือการนิยามตัวตนของพระเจ้า ดังที่มีคำกล่าวเอาไว้ว่า จงนิ่งและรับรู้ว่า ฉันคือพระเจ้า ฉันเป็นคือความรู้สึกของตัวตนที่มีอยู่อย่างถาวร เป็นแก่นแท้ของการรับรู้ เราอาจจะลืมว่าเราเป็นใคร อยู่ที่ไหนหรือว่าทำอะไร แต่เราไม่อาจจะลืมการมีอยู่ของตัวเราเองได้เลย ความรู้สึกว่ามีตัวตนจะยังคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าเรานั้นจะลืมรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเองมากแค่ไหนก็ตาม เมื่อคุณตระหนักว่าความสำนึกรู้คือความเป็นจริงหนึ่งเดียว และมันกลายเป็นสิ่งที่มันคิดว่ามันเป็นเสมอ คุณก็จะหลุดพ้นจากการเชื่อว่ามีสาเหตุอื่นจากโลกภายนอกที่จะมาควบคุมชีวิตคุณได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนแต่ละคน สามารถอธิบายได้จากสภาวะสำนึกของตัวเขาเอง หากคุณนั้นเปลี่ยนแนวคิดที่คุณนั้นมีต่อตัวเอง โลกของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามไปด้วย แต่หากแนวคิดของคุณนั้นก็ยังคงเดิม ทุกวันชีวิตคุณก็จะยังคงเช่นเดิมเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงชัดเจนอย่างยิ่งว่า I am หรือฉันเป็น มีอยู่เพียงหนึ่งเดียว และคุณก็เป็นสิ่งนั้น แม้ว่า I am จะไม่มีขอบเขตจำกัด แต่คุณเองกลับแสดงออกมาเพียงด้านใดด้านหนึ่ง จากความไร้ขอบเขตนั้น ด้วยแนวคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นมีต่อตัวเอง จงสร้างบ้านอันงดงาม และแน่นอนว่าจิตวิญญาณของคุณจะสามารถทำให้คุณนั้นไปต่อและประสบความสำเร็จ ข้อสอง ความสำนึกรู้ การเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนั้น เกิดจากการเปลี่ยนแปลงความสำนึกรู้หรือว่าแนวคิดที่คุณมีต่อตัวเองเท่านั้น เมื่อคุณนั้นเปลี่ยนแนวคิด คุณก็จะสามารถสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาได้ คำว่าสร้างชีวิตในที่นี้หมายถึง การที่คุณนั้นได้มองเห็นผลลัพธ์ของความคิดนั้นในโลกความเป็นจริง และสิ่งสำคัญที่เรานั้นก็ควรจะรู้ก็คือ ความสำนึกรู้เป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว และเป็นต้นเหตุเดียวของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณ ไม่มีสิ่งใดจะปรากฏในชีวิตคุณได้ นอกจากทุกอย่างนั้นมันผ่านสำนึกของคุณเอง ดังนั้นหากคุณต้องการเข้าใจโลกของคุณ คุณจำเป็นต้องเข้าใจความสำนึกรู้ก่อนเสมอ เพราะความสำนึกนี้ก็คือรากฐานของทุกการปรากฏในโลกความเป็นจริง หากเรายอมรับว่ามีต้นเหตุแรกก็คือการสำนึกรู้ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นก็จะเป็นไปตามต้นเหตุแรกอยู่เสมอ ถ้าต้นเหตุแรกก็คือแสง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นก็คงเป็นแสง เช่นเดียวกัน ถ้าต้นเหตุแรกก็คือความสำนึกรู้ ทุกสิ่งที่เกิดจากมันก็จะยังคงเป็นความสำนึกรู้เช่นเดียวกัน สิ่งที่เราเห็นรอบตัวนั้นจึงเป็นแค่ระดับหรือว่ารูปแบบที่แตกต่างกันของความสำนึกรู้เท่านั้น พูดอีกอย่างก็คือ ถ้าความสำนึกรู้ของคุณคือความเป็นจริงหนึ่งเดียว สิ่งที่คุณมองว่าเป็นเหตุการณ์ สถานการณ์หรือว่าแม้แต่วัตถุต่างๆในโลกความเป็นจริง แต่แท้จริงแล้วก็คือผลลัพธ์ที่เกิดจากความสำนึกรู้ของคุณนั่นเอง ดังนั้นธรรมชาติหรือว่าสิ่งรอบตัวที่ดูเหมือนกับจะแยกจากตัวคุณ มันจึงไม่ได้แยกจากตัวคุณเลย คุณและโลกก็เป็นสิ่งเดียวกัน ดังนั้นหากคุณต้องการเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆในชีวิตอย่างแท้จริง จงใช้ความรู้นี้ในการสร้างชีวิตตามสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะต้องหันกลับไปให้ความสนใจในสิ่งที่สำนึกรู้ของคุณ ท่ามกลางความขัดแย้งในโลกภายนอกและความแตกต่างที่ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ จริงๆแล้วมีเพียงความสำนึกรู้ของคุณที่กำลังทำงานอยู่แค่นั้น สิ่งที่ต่างกันไม่ใช่เนื้อแท้หรือว่าสาระ แต่มันคือการจัดเรียงหรือว่าแนวคิดที่ต่างกันของการสำนึกรู้เดี๋ยวนี้เอง โลกของเรานั้นไม่ได้เคลื่อนไหวไปด้วยแรงผลักดันจากโลกภายนอก โลกไม่มีจุดประสงค์หรือว่าแรงขับเคลื่อนของตัวมันเอง แต่โลกภายนอกนั้นเป็นแค่สิ่งที่สะท้อนความคิด ความเชื่อที่คุณมีในใจเท่านั้น คนรวย คนจน ขอทานหรือว่าโจร ต่างก็ไม่ใช่เนื้อแท้ที่ต่างกัน แต่เป็นเพียงแค่การจัดเรียงของความคิดที่แตกต่างกันภายในจิตวิญญาณเท่านั้น เปรียบได้กับแม่เหล็กที่ดูดเหล็กกับแม่เหล็กที่ไม่ดูดเหล็ก มันไม่ได้เปลี่ยนสาระสำคัญของตัวมัน เพียงแค่เปลี่ยนการจัดเรียงโมเลกุลภายในเท่านั้น อิเล็กตรอนก็ยังคงหมุนอยู่เหมือนเดิม แต่การจัดเรียงโมเลกุลต่างหากที่ทำให้เหล็กนั้นยังคงหมุนอยู่เหมือนเดิม แต่การจัดเรียงโมเลกุลทำให้เหล็กแสดงพลังแม่เหล็กออกมาได้ พลังแม่เหล็กจึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ แต่แค่แสดงตัวออกมาเมื่อมีการจัดเรียงโมเลกุลไปในทิศทางเดียวกัน เช่นเดียวกันกับสุขภาพของคุณ ความร่ำรวย ความงาม หรือแม้แต่อัจฉริยภาพ สิ่งเหล่านี้เองครับ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา แต่เป็นสิ่งที่แสดงออกจากการจัดเรียงความคิดหรือความสำนึกรู้ที่คุณนั้นมีต่อตัวเอง ความสำคัญของความจริงข้อนี้มันชัดเจนมากในชีวิตของเรา ดังนั้นธรรมชาติที่แท้จริงของทุกสิ่งทุกอย่างก็คือความสำนึกรู้ และสาระสำคัญของทุกสิ่งในโลกก็คือสำนึกของคุณนั่นเอง ข้อสาม พลังแห่งการสมมุติ ความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ก็คือการคิดว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้นมีสาเหตุมาจากสิ่งอื่นในโลกภายนอกที่ไม่ใช่สำนึกของตัวเราเอง แต่แท้จริงแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั้น ทั้งสิ่งที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เราได้รับล้วนเป็นผลโดยตรงจากสภาวะสำนึกของตัวเราเอง ความสำนึกรู้ของคนเราคือทุกสิ่งที่เราคิด เราต้องการ เรารัก เราเชื่อ เรายอมรับ ดังนั้นหากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากโลกภายนอก คุณนั้นจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงสภาวะของโลกแห่งสำนึกซะก่อน เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงสภาวะนี้ได้ คุณจะสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ของชีวิตคุณได้ จงเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดของตัวคุณ การจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นั้น คุณจะต้องเปลี่ยนพื้นฐานความคิดทั้งหมดซะก่อน แต่คุณจะเปลี่ยนความคิดไม่ได้ ถ้าคุณนั้นไม่มีแนวคิดใหม่เข้ามา เพราะมนุษย์เรานั้นจะคิดจากแนวคิดที่เรามีอยู่ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจึงเริ่มต้นจากความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง ขั้นแรกของการเปลี่ยนแปลงจิตใจก็คือ การที่คุณนั้นจะต้องมีความปรารถนาซะก่อน คุณจะต้องอยากเปลี่ยนแปลงก่อน ถึงจะเริ่มเปลี่ยนตัวเองได้ จากนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนความฝันหรือว่าเป้าหมายในอนาคตให้กลายเป็นความจริงณปัจจุบัน ด้วยการฝึกสมมุติ หรือว่าฝึกใช้ใจยอมรับว่าคุณได้เป็นในสิ่งที่คุณต้องการเรียบร้อยแล้ว หากคุณนั้นยืนยันในความรู้สึกนี้ จนมันกลายเป็นความรู้สึกหลัก นิสัยหลักที่จะรู้สึกของชีวิต เป้าหมายหรือว่าความฝันคุณก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ความฝันหรือว่าเป้าหมายของคุณนั้นพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้เสมอ แต่จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากคุณนั้นไม่ลงมือทำให้มันเกิดด้วยตัวมันเอง ดังนั้นเมื่อคุณนั้นมีเป้าหมายที่จะยกระดับชีวิตตัวเองในแง่ใดก็ตาม คุณจะต้องรับผิดชอบที่จะก่อเกิดเริ่มแนวคิดใหม่นั้นให้เกิดขึ้นจริง ในการทำให้เป้าหมายคุณเป็นจริง คุณจะต้องเข้าใจว่าวิธีการรับรู้ของจิตใจแบบทั่วไป กับจิตใจแบบจิตวิญญาณมันแตกต่างกันมาก แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจจุดนี้เลย จิตใจทั่วไปจะรู้จักสิ่งต่างๆ โดยการมองจากโลกภายนอกเท่านั้น มีการคิดแบบตรรกะ เปรียบเทียบ วิเคราะห์ อธิบาย แต่ว่าจิตใจแบบจิตวิญญาณนั้นจะรู้จักสิ่งต่างๆได้ จากการกลายเป็นสิ่งนั้นจริงๆ คุณจะต้องเป็นในสิ่งที่คุณเป็น คุณจะต้องเป็นในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่แค่จะพูดถึงมัน หรือว่านึกถึงมัน หรือมองดูมันเท่านั้น ถ้าคุณต้องการรู้จักสุขภาพดี คุณจะต้องรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีสุขภาพดีเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณต้องการความมั่นคง คุณก็ต้องรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความมั่นคงก่อนเช่นเดียวกัน และเพื่อที่คุณจะสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา คุณจะต้องฝึกสมมุติ หรือว่าฝึกยอมรับในใจว่าคุณได้กลายเป็นสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วจงใช้ชีวิตด้วยศรัทธาในความรู้สึกนั้นบ่อยๆ แม้ว่าความเป็นจริงในโลกภายนอกจะยังไม่เกิดขึ้น ไม่ได้แสดงออกให้เห็นก็ตาม แต่คุณจะยังคงเชื่อมั่นความรู้สึกใหม่ๆนี้ที่คุณสร้างขึ้นและยอมรับในใจ ให้มันกลายเป็นจริง ผ่านการยึดมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณสมมุติไว้ และนี่ก็คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าความสมบูรณ์และความสมดุล ซึ่งก็คือการยอมมอบตัวตนทั้งหมดให้กับความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นของฉันแล้ว มันได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ข้อสี่ ความปรารถนา การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ จากการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่มีต่อตัวเอง มันเกิดขึ้นได้ แต่คนทั่วไปที่ยังไม่เข้าใจหลักการนี้ก็มักจะคิดว่ามันเกิดจากโชคชะตา ความบังเอิญ หรือว่าโลกภายนอก แต่ในความเป็นจริงแล้วโชคชะตาเดียวที่ควบคุมชีวิตคุณก็คือสิ่งที่คุณเชื่อ สิ่งที่คุณคิด และสิ่งที่คุณยอมรับเอาไว้ในใจ ผ่านอารมณ์และความรู้สึก เพราะแม้แต่ความเชื่อที่ไม่เป็นจริง หากคุณนั้นยังยึดมั่นในใจมันไว้อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นความเป็นจริง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความเชื่อที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม สิ่งที่คุณปรารถนาและหวังว่าจะได้รับนั้นจะยังไม่ปรากฏขึ้นในชีวิตจนกว่าคุณนั้นจะสามารถจินตนาการอย่างชัดเจนว่าคุณคือคนที่ได้รับมันเรียบร้อยแล้ว คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หากคุณนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในระดับจิตใต้สำนึกด้วยการฝึกการรับรู้และการฝึกมีความรู้สึกว่าความปรารถนาของคุณได้รับการเติมเต็มเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจงใช้ผลลัพธ์และความสำเร็จเป็นตัวทดสอบว่าคุณสามารถใช้จินตนาการของคุณได้ดีมากเพียงใด ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับทัศนคติที่คุณนั้นมีต่อตัวเอง หากคุณนั้นไม่ยอมรับและไม่เชื่อว่าสิ่งใดจะสามารถเป็นจริงได้ เชื่อไหมครับว่าสิ่งนั้นก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นกับคุณ เพราะทัศนคติของคุณคือเงื่อนไขสำคัญที่สุดในการบรรลุเป้าหมายชีวิต การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มต้นจากการที่คุณชี้นำจิตใต้สำนึก และมันก็จะเกิดผลจริงได้ก็ต่อเมื่อคุณได้เปิดใจยอมรับอิทธิพลนี้อย่างเต็มที่ คุณจะต้องมอบตัวเองอย่างเต็มใจให้กับเป้าหมายที่คุณต้องการ เหมือนคนที่ตกหลุมรักและพร้อมจะมอบตัวเองให้กับความรักอย่างเต็มใจ เพราะการยอมรับและมอบตัวเองอย่างเต็มที่คือหนทางเดียวสู่การรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะต้องรู้สึกราวกับว่าสิ่งที่คุณต้องการได้เกิดขึ้นแล้ว และจินตนาการว่าคุณได้กำลังสัมผัสกับประสบการณ์นั้น จนคุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเต็มเปี่ยมความรู้สึกในหัวใจคุณ และมันก็ครอบคลุมความคิดอื่นทั้งหมดของคุณ คนที่ยังไม่พร้อมจะเชื่อมั่นหรือว่าจะลงมือทำหรือว่าจินตนาการว่าความปรารถนาเป็นจริงแล้วเขาก็คงยังไม่พร้อมใช้ชีวิตอย่างรู้ตัวตามกฎแห่งการสมมติ แม้ว่าเขาเองนั้นจะยังใช้กฎนี้แบบไม่รู้ตัวก็ตาม แต่สำหรับคนที่เข้าใจและยอมรับหลักการนี้แล้ว การผจญภัยของชีวิตจะเริ่มต้นขึ้นทันที หากคุณนั้นต้องการยกระดับชีวิตคุณในแง่ใดก็ตาม คุณจะต้องเริ่มการเปลี่ยนแปลง มุมมอง ความคิด ความเชื่อ ที่คุณมีต่อตัวเองซะก่อน ถ้าคุณไม่สามารถจินตนาการตัวเองในแบบที่คุณอยากจะมีและเป็นได้ คุณก็จะยังคงเป็นแค่คนคนเดิม เช่นเดิม เพราะถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณเป็นผู้ที่คุณอยากเป็น คุณก็จะติดอยู่กับสภาพเดิม ผลลัพธ์เดิมของตัวคุณเอง ข้อห้า ความจริงที่ทำให้คุณเป็นอิสระ ชีวิตของคุณนั้นเปรียบเสมือนกับละครที่ถูกสร้างขึ้นทั้งหมดจากจิตใจ โดยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นมีประสบการณ์และพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม มันล้วนเกิดขึ้นมาจากความเชื่อหรือว่าความคิดที่คุณมีอยู่ในใจทั้งสิ้น และเมื่อชีวิตของคุณนั้นถูกกำหนดด้วยความคิดและความเชื่อที่คุณมี คุณจึงต้องยอมรับความเป็นจริงว่าคุณอาจจะเป็นได้ทั้งผู้ที่ถูกความคิดของตัวเองควบคุม หรือว่าบางครั้งก็เป็นนายที่ควบคุมความคิดตัวเองก็ได้ การควบคุมความคิดและความเชื่อของคุณได้นั้น คือกุญแจสำคัญที่จะพาคุณไปสู่อิสรภาพในแง่ของความสุข การเงินหรืออะไรก็ตาม คุณสามารถเป็นนายของความคิดได้ ด้วยการที่คุณฝึกควบคุมจินตนาการอย่างตั้งใจ วิธีการนั้นง่ายมาก ฝึกสร้างภาพในใจเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการมี ต้องการเป็น หรือสภาพชีวิตที่คุณอยากมี จากนั้นใส่อารมณ์ความรู้สึก และเข้าไปมีส่วนร่วมในประสบการณ์นั้น เพราะถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณเป็นผู้ที่อยากมี อยากเป็น คุณก็จะกลายเป็นสภาพเดิมของคุณ เริ่มต้นจากการฝึกเห็นภาพชัดเจนในจินตนาการ แล้วจึงเติมเต็มตัวเองด้วยความรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันได้เป็นจริงแล้วในชีวิตคุณ และเมื่อคุณฝึกทำแบบนี้บ่อยๆ ภาพที่เคยเป็นแค่ความคิดจะเริ่มเปลี่ยนแปลงและปรากฏเป็นจริงในชีวิตคุณ ความลับสำคัญของข้อนี้นะครับก็คือการฝึกควบคุมจินตนาการ และการฝึกมีสมาธิจดจ่อกับเป้าหมายที่คุณต้องการให้สำเร็จอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ถูกเรียกโดยครูโบราณว่าการยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้า หรือว่าความสำนึกรู้ หรือว่าการพักพิงในพระเจ้า ซึ่งมีหลักการง่ายๆก็คือ เมื่อคุณนั้นยึดติดอยู่กับความคิด หรือว่าอุดมคติใดๆ คุณจะค่อยๆกลายเป็นสิ่งนั้นจริงๆ คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดอยู่ตลอดเวลา หากคุณรู้สึกว่าความปรารถนาของคุณได้เกิดขึ้นจริงแล้ว คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่สอดคล้องกับความรู้สึกนั้น แต่ถ้าคุณนั้นไม่ได้รู้สึกหรือเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง คุณก็จะไม่ได้รับผลลัพธ์ใดๆเลย และเมื่อคุณเข้าใจว่าจินตนาการสามารถช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตคุณได้ คุณก็จะมีวิธีการจัดการกับทุกเรื่อง ทุกปัญหาที่มันอยู่ในมือ ทุกๆด้านของชีวิตคุณล้วนถูกกำหนดจากจินตนาการทั้งหมด ความชัดเจนคือพลัง ความจริงที่จะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระก็คือ คุณนั้นสามารถจินตนาการให้เกิดประสบการณ์ที่คุณอยากมี คุณอยากเป็นได้ และถ้าคุณยังคงจินตนาการสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่อง ความปรารถนาของคุณก็จะกลายเป็นจริงขึ้นมา ข้อจำกัดเดียวของคุณก็คือ การที่จินตนาการของคุณยังไม่ถูกควบคุม และคุณยังไม่มีสมาธิจดจ่อมากพอกับความรู้สึกของการบรรลุเป้าหมายนั้น เพราะหากคุณไม่สามารถควบคุมจินตนาการและความสนใจคุณได้ แม้ว่าคุณนั้นจะอธิษฐาน สวดอ้อนวอนหรือว่าร้องขอต่อจักรวาลมากแค่ไหนก็ตาม มันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ใดๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนั้นสามารถเรียกจินตนาการของคุณขึ้นมาได้ตามใจชอบ และตามใจสั่งได้ และภาพนั้นก็มีความชัดเจน ราวกับว่ามันเป็นของจริงที่เห็นอยู่ สัมผัสอยู่ สุดท้ายแล้ว คุณจะกลายเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริงครับ ภาพแห่งความงามและความยิ่งใหญ่ รูปร่างของผู้คน เสียง ใบหน้า และเสียงเรียกหา จากมิติที่สี่ของจักรวาล แผ่ขยายไปทั่วจักรวาลไร้ขอบเขต ความคิดของเรานั้นเดินทางเร็ว ดังสายฟ้าแลบ บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าจินตนาการ แต่บางคนก็เรียกสิ่งนี้ว่าพระเจ้า ข้อหก ความสนใจ คนที่จิตใจโลเลย่อมไม่มั่นคงในทุกเส้นทางของเขาเอง ความสนใจจะทรงพลังได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่า เรานั้นได้จดจ่ออยู่กับเรื่องนั้นอย่างแน่วแน่แค่ไหนกัน เมื่อเรานั้นมุ่งมั่นกับแนวคิดหรือว่าความรู้สึกเพียงอย่างเดียว ความสนใจก็จะมีพลังมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าการจำกัดจุดสนใจไว้เพียงสิ่งเดียว จะช่วยให้จิตใจคุณนิ่งขึ้น มีสมาธิขึ้น ความปรารถนาส่วนใหญ่ที่จะกลายเป็นจริงได้ คือความปรารถนาที่เรานั้นใส่ใจเพียงสิ่งเดียวอย่างเต็มที่และก็ต่อเนื่อง คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเท่ากับระดับความสนใจที่คุณมอบให้เท่านั้น เพราะฉะนั้นการมีสมาธิจดจ่อก็คือการที่คุณนั้นนำความสนใจทั้งหมดไปยังเป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งก็แปลว่าเราจำเป็นต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราจะมุ่งความสนใจไปมากกว่าสิ่งอื่น ดังนั้นถ้าคุณรู้แล้วตอนนี้ว่าตัวเองต้องการอะไร จงตั้งใจมุ่งเน้นความสนใจไปที่ความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณปรารถนาได้เกิดขึ้นแล้วก็สำเร็จแล้ว จนกระทั่งความรู้สึกดีๆนั้นมันเต็มล้นอยู่ภายในใจคุณ และคุณได้ขจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความคิดอื่นออกไป เช่น ลังเล สงสัย กลัว ไม่แน่ใจ ความสนใจคืออำนาจจากโลกภายในของตัวคุณ ยิ่งคุณฝึกจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเท่าไหร่ เรื่องอื่นๆที่ไม่จำเป็นก็จะยิ่งถูกผลักออกจากความคิดและพลังงานของคุณ เคล็ดลับที่แท้จริงของความสำเร็จก็คือ การที่เรานั้นจดจ่อกับความรู้สึกว่าสิ่งที่เรานั้นได้ปรารถนาได้เกิดขึ้นแล้ว โดยไม่ยอมให้ความคิดอื่นใดมารบกวนคุณ ความก้าวหน้าทั้งหมดเกิดจากการที่คุณเพิ่มระดับของความสนใจ โฟกัสจดจ่อ แนวคิดที่สามารถผลักดันให้คุณลงมือทำได้คือแนวคิดที่ครอบครองจิตใจ และได้รับความสนใจอย่างเต็มที่จากคุณ ข้อเจ็ด ทัศนคติ สิ่งที่เราเห็นนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มีอยู่จริงเท่านั้น แต่มันขึ้นอยู่กับการสมมุติหรือว่าความคาดหวังของเราเอง เมื่อเรานั้นเชื่อว่าโลกทางกายภาพคือโลกแห่งการสมมุติ ดังนั้นสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นความเป็นจริงที่จับต้องได้ ทั้งหมดนี้ก็ล้วนเกิดจากการสมมุติหรือว่าความคาดหวังทั้งหมด การสมมุติของคุณไม่ได้แค่กำหนดสิ่งที่คุณเห็นเท่านั้น แต่ยังกำหนดสิ่งที่คุณจะทำอีกด้วย เพราะการสมมุติจะกำกับการเคลื่อนไหวทั้งในระดับจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อนำคุณไปสู่สิ่งที่คุณได้คาดหวังเอาไว้ ดังนั้นจินตนาการที่เราควบคุมได้อย่างตั้งใจนี่เองจะกลายเป็นวิธีสร้างชีวิตของเรา ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการที่เรานั้นใช้จินตนาการในแง่ลบมากเกินกว่า หากเราเรียนรู้ที่จะใช้จินตนาการอย่างสร้างสรรค์ในเชิงบวกและควบคุมมันได้ เราก็จะสามารถแก้ปัญหาชีวิตได้เช่นเดียวกัน ด้วยจินตนาการและความรู้สึกที่เข้มข้น คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจและกลายเป็นผู้กำกับชีวิตได้ ข้อแปด การสละออก ไม่มีฐานของนิสัยใดที่จะตายสนิทจนไม่สามารถลุกโชนเป็นเปลวไฟได้ หากเพียงแค่พลิกกลับด้านมันขึ้นมาเล็กน้อย จงอย่าต่อต้านความชั่ว ผู้ใดตบแก้มขวาของท่าน จงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย มีความแตกต่างสำคัญระหว่างการต่อต้านความชั่วกับการละทิ้งความชั่ว การต่อต้านความชั่วคือการที่เรานั้นให้ความสนใจกับมัน ทำให้สิ่งนั้นมันมีจริงอยู่ต่อไป แต่การละทิ้งความชั่วก็คือการเลิกสนใจในสิ่งที่เรานั้นก็ไม่ได้ต้องการแล้ว เราหันไปใส่ใจในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นแทน ตอนนี้คือเวลาที่คุณจะต้องฝึกควบคุมจินตนาการคุณและทำตามคำที่ว่า มอบความงามแทนขี้เถ้า มอบความสุขแทนความเศร้าโศก มอบคำสรรเสริญแทนจิตใจที่หนักอึ้ง เมื่อพวกเขาจะได้ถูกเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิตที่สำเร็จ ข้อเก้า จงเตรียมพื้นที่สำหรับความปรารถนา ทุกสิ่งล้วนเป็นของคุณอยู่แล้ว อย่าออกไปตามหาสิ่งที่คุณเป็นอยู่ แต่จงยอมรับมัน ยอมรับมันให้มากขึ้น ยืนยันมัน ตอกย้ำมันอยู่บ่อยๆ และถือว่าคุณมีมันอยู่แล้ว ทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับการรับรู้ของคุณเองที่มีต่อตัวเอง สิ่งใดก็ตามที่คุณไม่ยอมรับว่าเป็นความจริงในตัวคุณ คุณก็จะไม่มีวันได้รับมัน มีคำสัญญาว่าผู้ที่มีอยู่แล้วจะได้รับเพิ่มมากขึ้น แต่ผู้ที่รู้สึกว่าเขาไม่มีหรืออาจจะไม่มีจริง แม้สิ่งที่เขาดูเหมือนว่าจะมีก็จะถูกริบรอนเอาไป เพราะฉะนั้นจงรักษาภาพในจินตนาการคุณไว้ โดยเลือกแต่คิดถึงแต่สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดี น่าชื่นชม เพราะสิ่งเหล่านี้จำเป็นต่อการดำรงชีวิตที่มีคุณค่า วิธีการคือจงรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คุณอยากจะมีและอยากจะเป็นแล้ว แล้วสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วมันเป็นอย่างไรล่ะ จิตใจคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าคุณประสบความสำเร็จตามนั้น คุณมีและคุณเป็น คุณจะเป็นอย่างไร จงสงบสุขและตระหนักรู้ว่า คุณคือสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่แล้ว ไม่ต้องออกไปตามหามัน แม้ดูว่าจะดูเหมือนมีอิสระในการจะกระทำมันก็ตาม แต่แท้จริงแล้วคุณก็เป็นไปตามกฎแห่งการสมมติอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณนั้นจะเชื่อเรื่องของอิสระของเจตจำนงหรือเปล่า ตามประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดของคุณ ล้วนถูกกำหนดด้วยสิ่งที่คุณสมมติไว้ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม มนุษย์มักจะคิดว่าอนาคตคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากอดีต แต่กฎแห่งการสมมติแสดงให้เห็นชัดว่านั่นไม่ใช่ความจริง สิ่งที่คุณสมมติขึ้นนั้นจะทำให้คุณอยู่ในสภาวะจิตใจ ที่ที่คุณยังไม่ได้อยู่ในหนทางกายภาพเท่านั้น จากนั้นประสาทสัมผัสทั้งห้าของคุณจะดึงคุณกลับจากจุดนั้นในแง่จิตใจมายังจุดที่คุณอยู่จริงในโลกทางกายภาพ การเคลื่อนไหวไปข้างหน้าในแง่ของจิตใจ เป็นสิ่งเดียวที่จะนำคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในเวลาต่อมา การรู้ล่วงหน้าปรากฏอยู่ในทุกคำสอนทางแง่ของจิตวิญญาณทั่วโลก ข้อสิบ การสร้างสรรค์ สิ่งที่เราเรียกว่าความคิดเชิงสร้างสรรค์ เป็นเพียงการตระหนักรู้หรือว่าการรับรู้ในสิ่งที่มีอยู่แล้ว คุณเพียงแค่เริ่มตระหนักถึงสิ่งต่างๆที่มีอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือเหตุผลที่บางครั้งคุณรู้สึกเหมือนเคยได้ยินเรื่องที่เพิ่งฟังไปแล้วมาก่อน หรือว่าเหมือนเคยเจอคนที่เพิ่งพบกันครั้งแรกก็ดูเหมือนสนิทกัน หรือว่าคุ้นเคยบางสถานที่ เพราะทุกอย่างดำรงอยู่แล้วในตัวคุณในใจคุณ หน้าที่สำคัญของคุณก็คือการตระหนักรู้ในสิ่งที่คุณมีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และสัมผัสกับความมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆของมัน เมื่อการสร้างในจิตวิญญาณคุณในจินตนาการคุณมันเสร็จสมบูรณ์แล้ว และทุกเหตุการณ์ดำเนินไปในปัจจุบันขณะเดียวกัน คำถามที่ตามมาก็คืออะไรล่ะที่กำหนดเส้นทางชีวิตคุณ หรือว่าอะไรคือสิ่งที่กำหนดว่าเหตุการณ์ใดที่คุณจะได้พบเจอต่อไป คำตอบก็คือคุณจะได้พบเจออะไรก็ตามนะครับ มันขึ้นอยู่กับมุมมองที่คุณมีต่อตัวเอง เพราะมุมมองของคุณนั้นเป็นตัวกำหนดทิศทางที่ความสนใจคุณจะวิ่งไปหา และสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดว่าคุณยังยึดมั่นในความรู้สึกใดก็ตาม เห็นภาพชัดแล้วก็สร้างเหตุการณ์ก็คือการลงมือทำที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณสมมติเอาไว้ เช่น หากคุณเชื่อว่าคุณมีธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ในจินตนาการคุณเนี่ยก็เต็มไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆ เช่นเพื่อนมายินดี บางคนพูดว่าคุณโชคดี หรือบางคนเนี่ยอาจจะแสดงความอิจฉาก็ได้ จากนั้นคุณจะเริ่มเห็นภาพของสำนักงานที่ใหญ่ขึ้น ยอดเงินในบัญชีที่มากขึ้น เหตุการณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องตามมาเรื่อยๆ หากคุณนั้นคงสภาวะความรู้สึกนี้เอาไว้ คุณก็จะได้สัมผัสกับสิ่งนั้นจริงๆ หลักการนี้เองครับ เป็นจริงกับทุกเรื่องในชีวิต หากคุณนั้นมองว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลว คุณก็จะพบแต่เหตุการณ์ที่สอดคล้องกับภาพของความล้มเหลวนั้น ดังนั้นคุณจะเห็นได้ชัดเจนว่ามุมมองที่คุณมีต่อตัวเอง จะเป็นตัวกำหนดชีวิตทั้งปัจจุบันที่คุณกำลังประสบอยู่ และเป็นตัวกำหนดชีวิตในอนาคตที่คุณจะได้พบเจอในอีกต่อไป
อันนี้เป็นตัวอย่าง อีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมี อีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ